ข่าวด่วนครับทุกคน เปิดเหตุผลทำไมคนถึงรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทั้งประเทศครับ ไม่จำเป็นต้องกินหรูอยู่แพงครับทุกคนทำตัวเหมือนโอ้โหสวนกระแสกับความดังของตัวเองมากๆสำหรับทีมงานรถตู้หรือทีมงานของครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้ครับเราจะได้เห็นบรรยากาศครับที่พ่อเอกเนี่ยได้มีการถ่ายนะครับที่หลับที่นอนของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและครอบครัวครับ ปูเสื่อแล้วก็นอนธรรมดาเลยครับทุกคนแบบเราเลยแบบบ้านๆเลยครับ นี่แหละครับเหตุผลที่คนถึงรักน้องทั้งประเทศนะครับ ทุกคนวันนี้เราจะได้เห็นว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้มีการเป่าผมให้กับแม่หน่อยด้วยนะครับ แล้วก็หลายครั้งบ่อยครั้งนะครับ ทุกคนที่เราจะได้เห็นว่าน้องเนี่ยทำเพื่อแม่หน่อยทำเพื่อคุณแม่ของตัวเองนะครับ บางทีเหยียบหลังให้ บางทีเป่าผมให้ครับทุกคนนี่แหละคือความกตัญญูและความน่ารักความเป็นเอกลักษณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ วันนี้เราเห็นที่นอนน้องแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าโอ้โหนี่แหละนะครับซุปตารากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินของจริงนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีใครเหมือนและก็ไม่เหมือนใครครับ อุ๋งอิ๋งเคยพูดกับพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบการนอนโรงแรมนะครับ น้องชอบนอนแบบธรรมดาบ้านๆนอนในรถอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนแต่ว่าซึ่งเป็นไปได้ยากเนาะเพราะว่าการที่ไปแสดงต่างจังหวัดเนี่ยอย่างน้อยเลยถ้าเราไปนอนโรงแรมดีๆ โรงแรมที่มีรปภ.หรือว่ามีอะไรที่มันรัดกุมนะครับ มันก็จะทำให้เกิดความปลอดภัยกับน้องนะครับ ซึ่ง FC แฟนคลับก็เป็นห่วงในเรื่องนี้เนาะต้องบอกว่าตอนนั้นที่พี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับ ได้ไปสัมภาษณ์น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยบอกว่าไม่ชอบนอนรีสอร์ทนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นนะว่าน้องนอนในที่ที่ดี แต่ว่าเหมือนกับว่าปูเสื่อนอนนะครับ ไม่ได้มีที่นอนเนาะก็โอ้โหน่ารักมากสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็วันนี้เป่าผมให้กับน้องนะครับ แฟนคลับ FC ก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะ นางเอกน้อยมาแล้วรอทั้งวันเลย ขอให้ได้ดูนะเนี่ยนะครับทุกคนก็บอกว่ารอพ่อเอกนะครับ คือพ่อเอกเนี่ยต้องบอกได้ว่าคือตื่นแล้วค่อยจะถ่ายคลิปวิดีโอให้ FC แฟนคลับได้รับชมกันนะทุกคน เพราะว่าเลิกดึกแล้วก็ช่วงเช้าช่วงอะไรเนี่ย เราก็ฟังข่าวสารจากช่องวิมข่าวกระแสไปนะพ่อแม่แม่ FC นะครับ แล้วก็ตกเย็นมาก็มารอดูช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนก็คือเป็นเวลาของเขานะครับ เวลานอนนะครับ อุ้มอิมก็จะมารายงานข่าว เวลาค่ำนะครับ ก็จะเป็นเวลาของพ่อเอกแม่หน่อยนะครับ ทุกคนเนาะเราจะได้เห็นบรรยากาศวันนี้ครับ รู้สึกปลื้มนี่แหละทุกคนเหตุผลที่คนถึงรักน้องบ้านฮัก FC แฟนคลับต่างๆ ถึงรักน้องมากมายขนาดนี้ก็เพราะว่าน้องเป็นแบบนี้ เพราะครอบครัวเป็นแบบนี้ครับเขาอยู่กันแบบบ้านๆติดดินติดดินนะทุกคนไม่หวือหวานะครับ ถ้า ต้องบอกว่าเป็นศิลปินระดับนี้ครับทุกคนเนาะระดับของความดังอุ๋งอิ๋งเนี่ยตอนนี้เรียกได้ว่าดังระดับประเทศแล้ว สามารถเลือกที่นอนที่หรูหราได้ เลือกที่นอนที่ดีได้นะครับ เลือกที่นอนเลือกที่ โอ้โหเนาะทุกคนแต่น้องเลือกที่จะนอนแบบนี้นะครับ ความเป็นบ้านๆความ เอกลักษณ์แบบนี้เราอยากให้น้องคงแล้วก็คงความน่ารักแบบนี้ไว้ไปตลอด รักษาความเป็นบ้านๆติดดินไว้แบบนี้ไปตลอดนะครับ มันคือความน่ารักของน้องมันคือ ความเขาเรียกว่าอะไรความที่ FC แฟนคลับเนี่ยชอบนะครับ FC แฟนคลับชอบแบบนี้จริงๆ แล้วก็ต้องบอกได้ว่าน้องเป็นศิลปินที่สู้ชีวิตแล้วก็กตัญญูมากๆนะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับต้องบอกได้ว่าพี่หมอนอิงก็นอนกับน้องนะครับก็นอนไปด้วยกันเลยนะครับ แล้วก็ เนี่ยเขาเพิ่งตื่นกันครับทุกคนเราได้ดูสดๆจากช่องพ่อเอกนะครับ แล้วก็ เป่าผมให้แม่หน่อยด้วยนี่ยังรักษาความกตัญญูยังรักษาความน่ารัก ความน่าเอ็นดูกับคุณแม่นะสำหรับอุ๋งอิ๋งนะครับ ทุกคนแล้วก็ น้องเนี่ยเวลาอยู่หลังเวทีกับอยู่บนเวทีเหมือนเป็นคนละคนเนาะเรานึกออกไหม เนี่ยเวลาเราเห็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยเรารู้สึกว่า นี่แหละคือน้อง แต่พอเวลาน้องไปบนเวทีน้องมีความรับผิดชอบสูงมากๆ แล้วก็ entertain คนดูเอาอยู่มากๆ เมื่อคืนนี้เห็นไหมครับ คลิปที่เป็นไวรัลใน TikTok ก็คือมีนะครับ LGBT คนหนึ่งเนาะมาเต้นด้านหลังเวทีเต้นฮอยใจบั้งไฟแสนก็คือโอ้โห ถ้าถูกใจพี่ LGBT ก็ถือว่าอุ๋งอิ๋งสอบผ่านแล้วนะครับนะในเรื่องของการร้องเพลงฮอยใจบั้งไฟแสนใครอยากดราม่าก็ดราม่าไปนะครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็เมื่อคืนนี้น้องก็ได้ประกาศบนเวทีนะว่าก็ทนฟังหน่อยนะคะนี่เป็นคำพูดที่ถ่อมเนื้อถ่อมตัวมากๆนะครับนะน่ารักครับอุ๋งอิ๋งแม่หน่อยน่ารักเป็นคู่แม่ลูกนะครับที่น่ารักแล้วก็พ่อเอกก็น่ารักนะครับ ดูแลน้องเป็นอย่างดีเลยพ่อเอกจะเป็นโซเฟอร์เนาะคอยขับรถพาไปตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวรถตู้ด้วยกันแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่แองจี้เองก็พัฒนาฝีมือตัวเองได้ดีมากๆ ลบคำครหาไปได้เยอะมากๆสำหรับพี่แองจี้ลุคเมื่อคืนนี้โอ้โหทำเอาได้กระแสเลยนะสำหรับลุคของพี่แองจี้เมื่อคืนนี้นะต้องให้เขาจริงๆในเรื่องของการทำผมแต่งหน้าต่างๆนะพี่แองจี้เอาอยู่แล้วนะตอนนี้ แล้วก็ต้องบอกว่าฉีกมากๆนะครับ ฉีกกฎเลยสำหรับการแต่งตัวแต่งหน้า ที่ผ่านมา นะครับ การแต่งตัวแต่งหน้าที่ผ่านมาคือจะแบบดูเรียบๆเนาะแต่ตอนนี้คือโอ้โห พี่แองจี้คือกล้าเล่นแล้วกล้าเล่นผมกล้าเล่น การแต่งหน้าเนี่ยกล้าเล่นแบบเยอะขึ้นนะครับ ปังมากจริงๆพี่แองจี้นะครับ ก็ต้องขอชื่นชมจริงๆ แล้วก็ นะ วันนี้มิมข่าวกระแสก็เอาความน่ารักนะครับ ของอุ๋งอิ๋งเนาะที่ ไม่ลืมที่จะทำตัวแบบนี้นะครับทุกคนเนาะน้องก็ยังคงความเป็นบ้านๆนะครับคงความน่ารักบ้านๆไม่เปลี่ยนแปลงเลยสำหรับอุ๋งอิ๋งแล้วก็แม่หน่อยแล้วก็พ่อเอกนะครับต้องขอชื่นชมจริงๆครอบครัวนี้แล้วก็ต้องบอกว่า วันนี้น้องเล่นที่ลาดกระบังใช่ไหมครับใครที่อยู่ใกล้นะครับก็สามารถเข้าไปรับชมน้องแบบสดๆได้นะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะต้องบอกได้ว่า น้องน่ารักจริงๆครับทุกคนน้องน่ารักจริงๆแล้วก็ เราเห็นแบบนี้แล้วเรารู้สึกแบบ นะจากที่วันนั้นที่เราสัมภาษณ์อุ๋งอิ๋งอ่ะอุ๋งอิ๋งก็ยังคงความเป็นตัวเองอยู่นะครับ ซึ่งช่วงหลังมาเราจะเห็นน้องนอนตามรีสอร์ทอะไรแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติที่จำเป็นต้องนอนเพราะว่าต้องอยู่ในความปลอดภัยเพราะว่าเป็นศิลปินระดับนั้นแล้วนะครับแต่พอมากทมเนี่ยครับทุกคนเนาะเราเห็นว่าน้องพักแบบนี้เรารู้สึกแบบตื้นตันมากๆรู้สึกว่าน้องก็ยังคงความเป็นน้องนะครับแล้วก็ครอบครัวน้อง นะครับแล้วก็เมื่อวานนี้โอ้โหนักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์เยอะมากๆแต่เหมือนกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะไม่มีเวลาให้กับนักข่าวใช่ไหมเมื่อคืนเราไม่ได้เห็นบทสัมภาษณ์นะครับของอุ๋งอิ๋งกับช่องต่างๆนะจะเห็นเป็นสัมภาษณ์คนอื่นมากกว่านะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็ น้องน่าจะไม่ว่างแล้วก็ต้องบอกว่าน้องเนี่ยคือเดี๋ยวเปลี่ยนชุดเดี๋ยวต้องขึ้นไป check sound นะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนชุดไปเต้ยลานู่นนี่นั่นน้องถือได้ว่ายุ่งแล้วก็เป็นตัวหลักของวงมากๆนะครับพี่นักข่าวก็อาจจะเก็บภาพหรือเก็บวิดีโอไปได้ไม่เยอะเนาะเมื่อวานนี้นะครับก็จะเป็นสัมภาษณ์คนอื่นซะมากกว่ามันจะเป็นน้องออมแอมน้องป๋อมแปมนะครับแล้วก็เป็นแม่ติ๋มนะครับเมื่อคืนนี้เนาะแล้วก็บอสโจนะครับ นะก็ส่งกำลังใจนะครับไปให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกันเยอะๆนะครับวันนี้น้องเล่นที่ลาดกระบังเนาะเรียกได้ว่าวันนี้น้องก็น่าจะพักผ่อนทั้งคืนยังไม่ได้ไปถ่ายรายการร้องข้ามกำแพงนะครับเห็นบอสโจเนี่ยว่าเลื่อนนะครับทุกคนเนาะว่าเลื่อนกันนะครับนะโอเคนะครับก่อนจากไปคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับรักทุกคนครับ